ขอไอ้ปีกม่วงอ่ะเอาลงหน่อยปีกม่วงโอ้ยเหี้ยคูณ10เย็ดเก้ครับผมมาแล้วฮะ เป็นจังไหนครับผมเป็นจังไหน
รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ๆน้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมมาพบกับ Sing Slot เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมกับค่ายฟ้าไฉนะครับผมวันนี้มา
Okay.
กับทุน300 บาทนะฮะ กับเกม อะไรเนี่ย ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับผม พี่ด้วงนะครับผมพี่ด้วงนะฮะ บอกเลยนะผมใครทุนน้อยนะโหเกมนี้ แตกดีจัดนะครับผม มาครับผม มาถึงเราก็กด อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟีเจอร์พิเศษนะครับผมเพิ่มเงินนะฮะนี่ครับผม เอ้ย จากbet เท่าไหร่เดี๋ยวเอาใหม่ดิอ๋อจาก bet 1 บาทมาเปลี่ยนมาเป็น 1.50 นะครับผมมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ทุนเรามาเอามาแค่300 บาทเท่านั้นนะครับผม เราจะเริ่มไปที่ bet เท่าไหร่ดีอะ จริงๆอย่าข้ามขั้นตอนดีกว่านะครับผมเอา bet สัก4 บาทแล้วกันนะครับผมกับเทอร์โบและก็ auto นะครับผม50 รอบครับ อันนี้เป็นสูตรเลยนะครับผม บอกเลยครับผมฟีเจอร์นี้ครับผมโอ้โหแม่งน่าเล่นจัดนะผมเกมนี้นะว่าฟีเจอร์มันคือนี่ครับถ้าได้ปุ๊บได้คูณนะผมนี่ครับผม7คูณ2ครับเป็น14ครับผม ทำไมกูนับเลขถูกมันโคตรโหดเลยนะ ถ้าด้วงนะครับผมลงมา3ตัวตรงกลางนะครับผมโอ้โหบอกเลยนะว่าปังจัดนะครับผม ด้วงมันต้องลงมา3ตัวตรงกลางนะโอ้ย คูณน้อยจัดนะฮะ เกิน คูณ27เอ้ยคูณ27บ้าอะไรคูณ1ถ้าด้วงลงมา3ตัวตรงกลางนะผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะฮะ
Okay.
เดี๋ยวมารอดูว่าโอ้โห ถ้าด้วงลงมา3ตัวตรงกลางนะเดี๋ยวจะรู้เลยนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะผมว่า มันโหดสัตว์รัสเซียครับผม มาผม14คูณ2แจ๋วเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับผม28 บาท ครับตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่นะครับผม เอามาทุนแค่300 บาทเท่านั้นนะครับผมโอ้ยคูณ2อย่าไปหยองครับผม มาไปเรื่อยครับผมเหมือนเราขายโอ่งนะ เมื่อไหร่ดวงจะมาสักทีวันนี้ เกมนี้สำหรับคนทุนน้อยนะครับผมยังมีเกมหนึ่งนะผมชื่อเกมว่าคาวบอยนะครับผมโอ้บอกเลยว่าโหดจัดรัสเซียเหมือนกันนะครับผม ค่ายฟ้าไฉคือกันนะครับผม อุ้ยอยากได้ตรงกลางอ่ะครับผมโอ้โห เกินตุยหมุย ไม่มานะผม เต็งจัดมาหน่อย ขอด้วง3ตัวโอ้โห เลยไปไหนเบรกไม่อยู่หรือไงวะ มาโอ้โหเต็มคูณ10ยิดเก้ มาแล้วครับผมคูณ10ฮะ คูณ10เท่าไหร่60สิครับผมโอ้ เกิน ตอนได้เยอะๆไม่ติดคูณนะอย่างตอนได้28 บาทไม่ติดคูณเฉยนะ โอ้โหครับ โอ้โหเมื่อไหร่ด้วงจะลงมาสักทีครับผม ด้วง3ตัวคือมันจะเป็นแค่นะเหมือนกับหมุนฟรีนะครับผม มาหน่อย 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 มาหน่อยด้วง ไปไหนกันหมด โอ้โห คูณนี้อันนี้คูณ5มาดิครับผม สวย60 บาทครับมา ดูครับผมเบ็ดน้อยๆนะผมแค่ 4.50 นะผมกับทุน300นะฮะอู้50รอบหมดไปแล้วนะผมโอ้โหได้กำไรมาแค่46 บาทนะผมมา100 รอบต่อแล้วผม ไปไหม มาบอ จะไหน โอ้ย เกลือเท มาหน่อย มาคูณ3ถือว่าน้อยจัดนะ แต่ก็ยังเท่าทุนอยู่นะผมตอนนี้นะ กำไรมานิดหน่อยครับน้อยเดียว มาหน่อย มาดิ ก็ยังดีครับผม นี่ยังเยอะกว่าเบ็ดที่เราเดิมพันนะ มาเข้า ด้วงทีเดียวเลิกเล่นเลยมา คนก็อยากเห็นโอ้ฟีเจอร์ที่แจกไงโอ้คูณ2ไอ้เหี้ยแค่อย่างน้อยสักคูณ5ก็ยังดีนะผมโอ้ จริงๆนะผมไอ้ที่เป็นคอสล็อตนะผมแนะนำเลยนะ คุณแค่เท่า2เท่าก็สามารถเลิกได้แล้วนะผมถอนได้แล้วนะฮะอย่าไปโลภมากครับผมโลภมากลาภหายนะผม โบราณเขาว่าเอาไว้นะครับผมเชื่อโบราณบ้างนะครับผม
Okay.
อุ้ยคูณ5ไปอุ้ยอย่างดีครับผมคูณ2มาดิครับ43 บาทนอนๆครับผม โอ้ยอยากได้ด้วงมากเลยนะด้วงไม่มาเลยนะโอ้โห ด้วงกลางอะด้วงกลางต้องการด้วงกลางอะตอนเนี้ย ต้องการด้วงกลางนะครับผม ไม่มา เบรกไม่อยู่นะผมโอ้โห แต่ต้องมาเปลี่ยนดิสเบรกใหม่แล้วโอ้โห ขาดตัวเดียว ฮะ น่าจะกำไรอยู่นะผมตอนนี้ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าอย่างว่านะผม เราเบ็ดทีละ4 บาทนะครับผมมัน ไม่แปลกครับผมที่ทุนที่กำไรมันจะมาได้แค่นี้นะสวยครับคูณ5ไปดีครับผมนี่ มาขอด้วงมาทีหนึ่งมา บอกนะผมว่า bet 4 บาทก็สามารถแตก หลายล้อได้นะครับผม รอดูพี่เจ้าเข้ามาแล้วครับผมโอ้ย3 ตัวแก้วพี่น้องข้างๆครับผมขอตัวใหญ่ขอตัวใหญ่เฮ้ยโอ้ยม่วงเนี่ยใหญ่สุดเลย ใหญ่ม่วงมาโอ้โห ใหญ่ๆหน่อยขอตัวใหญ่ม่วงมาโอ้ยไม่ลง ม่วงนี่ครับผมโอ้โหหมุนไปหมุนไปขอม่วงขอม่วงขอม่วง ขอไอ้ปีกม่วงอ่ะเอาลงหน่อยปีกม่วงโอ้ยเหี้ยคูณ 10เย็ดเท่ครับผมมาแล้วฮะ เป็นจังไหนครับผมเป็นจังไหนผมบอกเลยฮะถ้าเข้านะครับผม bet ทีละ 4 บาทนะครับผม50 ตังค์นะแล้วดูว่าผมไหลยาวไหลยาวครับผม บอกนะฮะเกมนี้ยังไงก็แตกนะผม แต่ว่าต้องจริงๆอย่าลัดขั้นตอนนะผม bet มันเริ่มต้นที่ 1.5 นะผมก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ 1.5 เลยนะผมอย่าไปลัดขั้นตอนนะ นี่บอกเอาไว้เตือนเอาไว้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่คิดว่ามีเอ้ยกูมีทุน1,100นะครับผมไปเล่น bet แม่ง15 บาทเลยครับอย่าหวังนะผมบอกเลยถึงเวลาดูดแม่งดูดจัดนะครับผม แล้วผมบอกไว้ก่อนนะฮะเกมพวกนี้นะผมต้องทำตามขั้นตอนนะครับผมอย่าไปข้ามมันครับผมทุกเกมนะผมไม่ว่าจะเป็นของค่าย PG นะผม PP นะผมหรือว่าโจ๊กเกอร์นะมันมี bet มาให้ต่ำสุดเท่าไหร่เราต้องเริ่มต้นเท่านั้นนะครับผมอย่าไปข้ามขั้นตอนนะฮะ ผมเห็นหลายคนที่เล่นหมดกันนะครับผมมันไม่ชอบข้ามขั้นตอนนะผมไม่มีใครหรอกครับผมที่จะไปเล่นตามขั้นตอนนะผมไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับผม พอเรามีทุนเยอะหน่อยเราก็เพิ่ม bet เพิ่ม bet นะครับผมผมว่าผมพูดไม่ผิดแน่นอนนะครับผมใครว่าผมพูดผิดคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาอีกแล้วครับผม3 ตัวมา3 ตัวตรงๆครับยิ่งกว่าถูกหวยฮะ อันนี้อุ้ยขอคูณเยอะๆคูณ3 7แหมหัวดอก บอกเป็นหยังครับก็ใส่น้ำกัน8 บาทก็ได้ตัว น้อยเดียว ไปครับอุ้ย ตัวเดียวเองอะ ปกตินะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็มันจะอัปเดตนะครับผมมันเข้าบ่อยมากนะครับผม เข้าบ่อยจนเกมบั๊กนะครับผมแต่ว่าทุกวันนี้รู้สึกว่า นานๆมันจะเข้าทีนะนี่นะผมทุนละ300นะผมได้กำไรมาเท่าตัวแล้วนะครับผม จริงๆควรที่พอแล้วนะครับผม จริงไม่ได้บอกใครนะบอกตัวเองนี่แหละครับผมควรที่จะพอแล้วนะ จะเอาอะไรอีกครับผม เดี๋ยวขอให้หมดใน17 รอบเนี่ยครับผมโอ้โห มาหน่อย กะว่าจะไม่ได้คลิปแล้วนะครับผมวันนี้มากับทุนน้อยน้อยมากนะครับผม300ถือว่าน้อยมากนะครับผมอย่าลืมนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผม ใครที่สนใจที่อยากจะเล่นตามนะครับผมค่ายนี้นะมีเฉพาะยูฟาเบทเท่านั้นนะครับผมเอาอินเทอร์เน็ตกลัวหายครับผมโอ้โหงั้นโอเคลงเลยแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ